สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องตอนแรงๆนะครับเนาะโอ้ยยากหลายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ งานหลาย ต้องทำความสะอาดตัดหญ้าตัดยุงน้ำไห้นอกไห้หน้าน้ำคันแท่หน้าครับ ทำความสะอาด ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าอยู่น้ำมันคู่สา น้ำคู่สาน้ำหยังนี่ครับ เนี่ย มันหญ้าค่ามันขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย เนี่ย เปลี่ยนในจักหน่อย ว่าสิทาให้มันฝนเศร้าตัวกับพายุกับเขามาอีกแล้วครับ พายุกับเขามากันนี่แหละครับก็ถางหญ้าถางยุงน้ำมันนี่แหละ ตัดหญ้าน้ำกันแท้เนี่ย น้ำมัน พุ่นละครับน้ำปลาบักเผาพุ่นละครับพุ่นน้ำน้ำปลาบักเผา มีอีกครั้งหนึ่งยังมาท่านตัดโอ้หลายพี่น้องเอ้ยงาน งานบริษัทตะมเป็น เอ่อยังก็ผู้บริหารนี่โอ้ยต้องจัดการเองทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีเวลาได้ ลงคลิปลงหยัง แต่ว่าก็ พยายามติดตาม ของไอ้พี่น้อง ยูทูบเบอร์หลายๆท่านหลายๆคนเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นไปใส่เบ็ดใส่หยัง มีเวลาว่างผมก็เบิ้งเขาเบิ้งตลอดแหละครับมัก มักวิถีชีวิตมักจังซี่แหละครับ แต่ว่าก็ ผมก็ หาเวลาจนได้แล้วครับเนี่ย เอามามื้อนี้ขึ้นจากกินหมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอา ไม่ต้องไปใส่ไก่เราพี่น้องเนี่ย ใส่ข้างๆกัน กระสังปลาเขานี่แหละ ผมเห็นปลาซิวไหล ผมก็เลยเอาอัน ตุ่มใส่กุ้งนี่พี่น้องเอ้ย ผมจับเวลาเบิ่งสิบนาทีครับ สิบนาทีแหละมานั่งเฝ้าเราเอาเลยครับเนี่ย เข้าไหลได้ครับนี่ เบิ่งได้พี่น้องเด้อผมจะเอาให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ย สิบนาทีเลยพี่น้องนี่ จังไหนขึ้นมาหลายครับเนี่ย ว่าโอ้ยจะเป็นโหด นี่ครับ ซ้ำสิกินนี่ซ้ำสิมกนี่ครับนี่ ซ้ำสิมกนี่บ่ยากพี่น้องเลยนี่ นี่ครับ เต้นลงเด้ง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 เบิ้ง เบิ้งอยู่ไหนคุณครับ หลายเด้อพี่น้อง ปลาซิว เอ่อเฮากัถ้าเฮาอยากกันบ่พี่น้อง เฮาไก่ เอาหัวอาหาร เอาหัวอาหารล่ะครับ ปกติก็สิใส่กุ้งน้ำมันนี่พี่น้องใส่กุ้งใส่หยังน้ำมันนี่ นี่ครับ ทำความสะอาดน้ำคู่สอกคู่สา ซ้ำสิกินบ่ได้ยากพี่น้องนี่ เบิ่งได้ผมสิเท นี่พี่น้อง ได้แล้วครับนี่ หมกหนึ่ง ปลาซิวหางแดงเนี่ย ปลาซิวหางแดงเนี่ยปลาลูกปลาเอียงเนี่ยแหละครับลูกปลาตะเพียนปลาเอียงสินออกจากสาเลยพี่น้อง ถ้ามีหัวอาหารมาใส่อีกก็จะเข้าอีกคือเก่าครับ โมเมนธรรมดา นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวผมอีใส่ไปอีกจักหน่อยหนึ่ง นะครับนี่วิธีใส่กับบ่ยากได้พี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่ง นี่ครับ เนี่ย ทำความสะอาดน้ำมันนี่แหละครับน้ำ อันคู่สาเฮานี่แหละ ว่างๆก็สิมาให้อาหารปลาดุกคือเก่าแหละครับ สร้างอยู่สร้างกิน สร้างสร้างอาหารไว้แต่กินครับพี่น้อง นี่ ผมก็สิเอา หัวอาหาร หัวอาหารปลาดุกนี่แหละพี่น้อง ใส่ลงไป นี่ครับ ก็ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ วิธีการใส่ก็บ่ยาก เอาเฮาก็เอาหัวอาหารนะครับ เอาหัวอาหารปลาดุกนี่แหละ ใส่ก็วางไว้น้ำมันนี่แหละครับนี่ วางไว้ไม่ต้องวางเลิกครับ วางเพราะไอ้ น้ำมันถึก น้ำท่วมมองกันทางเขา ทางเขาปลาแล้วพี่น้อง เนี่ย เบิ่งได้พี่น้อง จับเวลาให้เบิ่ง คราวเดียวครับ ซ้ำสิกินนี่ห้อย มาแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ เดี๋ยวเพิ่นกะเขาครับ บ่โดน เนี่ยครับผมนั่งถ่าเลยเด้อพี่น้อง ปลากระไร บรรยากาศ ช่วงนี้ช่วงยามมื้อแลงแล้วครับ ก็เลยงด งดเข้าบริษัทครับ หลังเลิกงานมานี่ก็นี่แหละครับ บริษัทก็คือว่าทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่แหละครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาแบบบักหลายๆนี่นะครับ เนี่ยปลาซิวหลายหลายเลยพี่น้องเลย ยุบยิบยุบยิบอยู่ครับ เบิ่งได้พี่น้องคุณเพิ่นเริ่ม เพิ่นเริ่มมาเต็มเลยครับ ผมผมจะจับเวลา บ่มีการตัดต่อเลยพี่น้อง เอาแบบเห็นเห็นกันเลยนะ นะครับ เอาแบบเห็นเห็นกันเลย บ่ได้ใส่โดนเลยพี่น้อง ใส่แป๊บแป๊บ แป๊บเดียวครับ เพิ่นก็สิมากินรถ แต่เฮาวันหัวอาหารนะครับรูปรอบ ย่างกลับไปแล้วก็ย่างกลับมา ได้กินรถครับ ซ้ำสิมกถ้วยอีแป้งน้อยเฮานี่ ข้าวเดียวครับ เดี๋ยวช่วงที่ทาปลาซิวเขาเนาะครับ กะ ย่างมาเล่นพังๆครับ พายางมาเลาะเบิง กกปักเผาครับ งานต่อไป งานต่อไปที่สิเฮ็ดแล้วครับมื้ออื่นนี่ นี่ครับ ก็สิได้ตัดหญ้าทางลงนี่ครับพี่น้อง ตัดหญ้าทางลง บักพร้าวนี่ก็ต้องใส่ปุ๋ยครับ สิ สิใส่ปุ๋ยบักพร้าวเลย นี่ครับ ว่างๆก็สิมา ใส่เบ็ดอยู่แถวคว้างนี่แหละครับ นี่ครับหกขนาดพี่น้องเลย ทางลงทางลงหน้าเขา บรรยากาศช่วงแรกๆนะพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็จะเป็น เป็นกระชังปลาครับอันนี้เป็นบ่อพักกันจอง เดี๋ยวสิ้นปีนี้ผมจะเอาขี้ง่วงขี้ง่วงมาใส่เพิ่มครับ มองพุ่น เป็นกระชังปลาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วย กล้วยริมริมสระพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่น้อย กล้วยตีบครับ หลายหลายอยู่เลยพี่น้องปลูกไปหลายอยู่ ทางแล้วมันก็เปลี่ยนได้พี่น้องเนาะ ย่านงูเงี้ยวเขี้ยวขอ เดี๋ยววนมาครับ ย่างไปหันแล้วก็ย่างวนมานี่ จับเวลาแล้วครับอันนี้ผมบ่มีการตัดต่อได้ครับพี่น้องเด้อ เอาแบบ กันแบบเลี้ยวๆเลยนี่ ย่างกลับไปกับย่างกลับมานี่ครับนี่ เบิ้งว่าสิ ติดซ้ำใด เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ซ้ำสิกินนี่โอ้ย บ่บ่ต้องนั่นยากเลยพี่น้องได้บ่ต้องไปไกล เขากะเฮ็ดอยู่แถวอันกระชังป่าเขานี่แหละครับนี่ เขาว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะพี่น้อง เบิ้งนะพี่น้องเลย ปลา เอาตุ้มเอาตุ้มกุ้งนี่แหละพี่น้องเอาตุ้มกุ้งนี่แหละมาใส่อ่ะ นี่ครับ เต้นลงเดงลงเดงลงเดงนี่ หมกโอ้ยใส่ผักอีตูใส่ผักกระแยงนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆปั้นคำใหญ่ๆ จ้ำจุจุ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกหลังนึงครับ นี่หลังนึงก็ใกล้ๆนี่ครับ เพิ่นกำลังล้างเขาอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ่ายเพิ่นเขาอีกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่นกำลังล้างเขาไปกินหัวอาหาร สังเกตเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง บ่มีการตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบิ่ง ใส่แป๊บๆแล้วก็ เอากันสดๆเลยครับนี่ ครับ ปลาซิวหางแดงนะพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นปลาซิวหางแดง เพิ่นก็กำลังสิเข้า เนี่ยครับยามมื้อแลงผมก็มานั่งจังซี่แหละมานั่งเบิ่ง บรรยากาศ อ่ะ สมมาพระควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิผมสิยกขึ้นได้บาดเนี่ย ใส่ปลาซิวนี่บ่คืออัน กับใส่กุ้งใส่หยังได้อพี่น้อง เพราะว่าปลาซิวนี่เพิ่นกินอาหารแบบไวๆ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เต้นลงเดงลงเดงข้าวเดียวครับ บ่ต้องอัน บ่ต้องไปไกลบ้าน ไกลเฮียนครับ หาเอาอยู่ในสาเฮานี่แหละ นี่แหละครับว่า สร้างแหล่งอาหารของแท้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเท เทกันแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยเอาเสียกมัดจังซี่พี่น้องนี่ ตุ่มก็บ่ได้ดีอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ ตุ่มก็ขาดขาดทั้งห่างกันนี่ละ นี่แหละครับ ผมก็สิเทลง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน มาได้มกอยู่ได้อพี่น้องเด้อนี่ แป๊บเดียวก็ได้ไปหาโดดนี่ครับพี่น้อง ได้กินปลาค่อใหญ่ก็หลายตัวแล้วครับ เปลี่ยนบรรยากาศมากินปลาซิวน้อยมั่ง แคลเซียมหลายเลยครับปลาซิวนี่ กินได้ทั้งกระดูก ผู้ไป เมืองนอกเมืองหน้ากันโอ้ย ได้กินจังซี่ ดูว่าเนาะครับนี่โดนห่างหายไปโดนปานใดเนาะเนาะ นี่ครับ เทลงเลยพี่น้อง ปลาซิวหางแดง ปลาซิวน้อย นี่ครับ เอ้าเฮียก็มีพี่น้องเลย นี่ครับ มันปลา ปลาซิวอิหยังพี่น้องแนวนี้ ลูกปลาอิหยัง นี่ครับ ปลาตะเพียนอิหยังปลาให้ปลาอิหยัง ส่วนมาก ส่วนมากสิหลายเลยพี่น้องแบบนี้ นี่ครับกุ้งก็มี นี่ครับปลาปลาปลาแนวนี้ครับ ปลาอิหยังพี่น้อง นี่ครับเป็นนี่สิหลาย นี่ครับ ก็ได้กินอยู่ได้พี่น้องนี่ในมกนึงแล้วครับเนี่ย คลิปนี้ก็เอาให้เบิ้งเนาะครับเนาะ บรรยากาศการ ใส่ปลาซิว ใส่ปลาซิวไปหมกเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็ได้เบิ้งแล้วก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันเลยพี่น้องเด้ออยู่บ้านนะแถวบ้านนั่น พวกปลาซิวพวกหยังหลายบ่นะครับ ข้อยก็ใส่คือกันว่าสิ บ่สู้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ